สวัสดีครับมิตซูสมรุตสมรุตมิตซูครับ วันนี้ผมจะพามาดูตัว All New Mitsubishi Triton Double Cab ขับเคลื่อน สอง ล้อเกียร์ออโต้รุ่น Ultra นะครับ สองพันสี่ร้อย ซีซี Hyper Power หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้าครับ คันนี้นะครับก็ได้ติดตั้งอุปกรณ์นะครับ ตกแต่งหลายอย่างเลยนะครับ สเกิร์ตหน้าคิ้วล้อนะครับ สกรูฝากระโปรงแบบใหญ่นะครับ ก็ตรงนี้เป็นงานของร้าน Victor นะครับ เดี๋ยวเราพามาดูกันว่าติดตั้งแล้วรอบคันเนี่ยมันสวยขนาดไหนไปดูกันครับ
ด้านหน้ามาพร้อมกับสกู๊ปฝากระโปรงขนาดใหญ่สีขาวตัดดำเพิ่มความหนาของตัวรถด้านล่างมาพร้อมกับสเกิร์ตชายกันชนเล่นสีขาวตัดบรอนซ์โคตรโหดคิ้วล้อสีดำขนาดใหญ่ทั้งสี่ล้อช่วยเพิ่มความดุดันให้กับเจ้าไททันสุดหล่อคันนี้ ด้านข้างประตูนะครับมาพร้อมกาบชายประตูขนาดใหญ่สีดำนะครับก็จะ match กับตัวคิ้วล้อสีดำแล้วก็สเกิร์ตด้านหน้าเป็นอย่างที่สุดครับ มาที่ภายในรถเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าได้แปดทิศทางพร้อมตัวดันหลังนะครับช่วยลดอาการเมื่อยล้าเวลาเดินทางไกล ด้านข้างเป็นกระจกไฟฟ้าทั้ง สี่ บานนะครับ พร้อมระบบออโต้ฝั่งคนขับ และพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ ควบคุมเครื่องเสียงได้ที่พวงมาลัยเลย หน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบ แอล ซี ดี แปด นิ้วอ่านค่าง่ายสบายตามาก ๆ ครับ ใครที่สนใจตัวไททันตัวใหม่ตัวนี้ก็ทักคอมเมนต์หรือแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาหาผมได้เลยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้มิตซูสมรสด้วยครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ